เอาละครับ สวัสดีครับน้องผู้ชมแห่งเกาะท้องฟ้าทุกท่านครับผม วันนี้ Granblue Fantasy มีเปลี่ยนภารกิจนะฮะเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนภารกิจเปลี่ยนเปลี่ยนอีเวนต์นะครับนะเปลี่ยนอีเวนต์ก็มีอีเวนต์ใหม่มานะ จริงๆมันคืออีเวนต์เก่าที่ถูก rerun นะครับนะก็แจกตัวละครเป็น Lily เอส อาร์ นะครับนะผมก็เลยจะเอามารีวิวนะ จริงๆผมก็มี Lily เอส เอส อาร์ นะ แต่รอบนี้ขอรีวิวเป็น เอส อาร์ ที่แจกจากกิจละกันนะครับ เพื่อที่ว่าคนที่มีตัวละครจำกัดน่ะจะได้เอาไปใช้สอยได้นะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับลิลลี่เนี่ยให้เสียงพากย์โดยคุณอิคุจิยูกะนะครับเขาก็พากย์หลายเรื่องนะครับ ในซีรีส์ Index คัมภีร์คาถาต้องห้าม ก็พากย์เป็น Index ตัว Index เองนั่นแหละนะครับ <coughs> พากย์ทั้งซีรีส์เลยนะครับ <coughs> ในอ่ะ Flying Witch นะก็เป็นอันสุนะใน Owari no Seraph ก็เป็นมิซึบะนะนอกจากนั้นแล้วเขาก็เป็นนักร้องของค่าย Warner Brothers เลยนะ ก็รู้สึกตอนหลังมันจะเปลี่ยนเป็น Warner Music Japan นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แสดงว่าเขาก็เป็นนักร้องมานานแล้วแหละนะครับ ประมาณนี้ครับคุณอิกุจิยุกะนะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องลิลลี่หน่อย เพราะว่า <laughs> ลิลลี่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าต้นกำเนิดของลิลลี่เนี่ยมาจากเกมไหนนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าไปโผล่อยู่หลายเกมเหลือเกินนะครับ ใน Rage of Bahamut ก็ไปโผล่นะ แล้วก็มีอ่าอ่า Dragalia นะครับ เป็นเกมของของ Cygames นี่แหละที่ทำคู่กับ Nintendo นะครับ Dragalia Lost นะ ก็มีตัวละครลิลลี่ตัวนี้อยู่ไปด้วยนะ ใครที่เคยเล่นก็น่าจะเห็นกันนะครับ โอเค เรากลับมาที่ลิลลี่ที่ <laughs> ใน Granblue เรากันนะ อันดับแรกเลยเป็นธาตุน้ำเผ่าเนี่ยเป็น Unown คือตอนแรกทุกคนเห็นน่ะ นึกว่าจะเป็นอ่ะ human ใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะ คือเป็นหน้าเป็นคนแต่ว่ามีหูเอลฟ์ซึ่งหูเอลฟ์เนี่ยไม่รวมกับเอลูนนะ คือ Granblue ไม่มีเผ่าเอลฟ์อ่ะ Granblue มีเผ่าเอลูน ดังนั้นเลยก็เลยกลายเป็นอันโนนนะครับนะ ส่วนอ่า type เนี่ยก็เป็น healing นะ ทั้ง เอส อาร์ ทั้ง เอส อาร์ เป็น healing หมดเลยครับลิลลี่ อาวุธที่ถนัดก็เป็นคาถาครับผม แน่นอนอยู่แล้วมันสี่ดาว เพราะว่าเป็นตัวละครแถมยกิจนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสี่ดาว คือมันยังไม่แบบ โอ พี มากแบบอ่าซาดาฟอนอะซาดาฟอนผมให้แบบให้จริงๆเลย เป็นกรณีพิเศษเลยแบบ คือมันเป็นห้าดาวที่ที่เก่งและแจกแจกฟรีด้วยนะครับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะนะ อันนั้นให้เลยซาดาฟอนนะครับ อ่ามาดูโอกิกันโอกิก็สำหรับตัวละคร เอส อาร์ ทั่วไปนะครับ ก็ทำท่าใส่ ไม่ค่อยจะมี buff หรืออะไรมาต่อท้ายนะครับนะ ส่วน skill แรกนะครับ ก็เป็น cut ธาตุไฟ ห้าสิบ damage นะ อันเนี้ยมันจะ cut เฉพาะธาตุไฟนะ ถ้าโดน damage หลายธาตุยังไงก็โดนเข้าเต็มนะครับ ส่วน skill ที่สองก็ทำธาตุน้ำอ่าระดับกลางใส่ก็ไม่ค่อยแรงมาก เพราะว่ามันเป็น medium นะ แต่ผมก็ว่ามันก็น่าจะติด cap ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ นะ ส่วน skill ที่สามก็เป็น heal นะครับ แล้วก็รีมูฟหนึ่ง debuff อันนี้ดีมากเลยนะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ถ้าเป็น Lily เอส เอส อาร์ เนี่ย ไอ้ท่าแรกเนี่ยจะ cut แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจะไม่ผิด และท่าที่สองเนี่ยจะทำ damage พร้อมกับ freeze ศัตรูไปด้วยนะครับ ทำให้ขยับไม่ได้นั่นแหละ อันนี้ดีกว่านะ แต่โดยรวมแล้วไม่ได้ต่างกันมากนะครับ role ในการใช้ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับ ส่วน Support Skill ครับ Shine Crystal Boost Defense นะของ เอส เอส อาร์ ผมไม่แน่ใจนะครับ ขอข้ามไปแล้วกัน วันนี้เรามาโฟกัสที่ตัว เอส อาร์ ก่อนนะครับ ปาร์ตี้ลงวันนี้ค่อนข้างจะผิดแผกไปสักหน่อยนะ ปกติแล้วผมจะลงแบบเอ่อ debuff หนึ่ง Attack Attack สอง แล้วก็ Support หนึ่งนะ แต่วันนี้ขอเป็น Support สองนะครับ ก็เป็นเอลิน ก็เป็นพี่สาวของลิลลี่นะครับ แล้วก็เป็น heal เหมือนกัน มันก็เลยค่อนข้างจะแปลกหน่อย แต่ว่า ห้าสิบสองเองอะเพิ่งจะปลด skill สามมาด้วยนะ แล้วก็แบบ skill ก็ไม่ได้ต่างกันมาก เป็น cut เหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมเห็นปาร์ตี้เนี้ยมันถูกจัดอยู่ในอ่า challenge challenge quest นะครับ แล้วผมก็เลยจะเอาปาร์ตี้เนี้ยมาสู้นะครับ ก็ ตัว damage หลักก็เป็นอิสมิลแหละ ก็เป็น เอส เอส อาร์ ตัวเดียวนะครับ <coughs> ตำแหน่งการยืนเนี่ย ผมบอกเลยปาร์ตี้นี้ยืนที่ไหนก็ได้นะ เพราะว่า อ่าอิสมิลเนี่ย ควรจะไว้ตัวสุดท้ายอยู่แล้ว เพราะว่าท่าของอิสมิลถ้าเคยดูตัวรีวิวผมไปแล้วนะ skill เนี่ยมันจะดึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ charge bar นะ ดังนั้นแล้วจะใช้อิสมิลให้คุ้มที่สุดก็ต้องอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ ไป สำหรับ quest วันนี้ก็จะเป็นอ่า ไม่ใช่เลยสิ เป็น extreme ธรรมดานี่แหละนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะผมใช้ <laughs> ผมใช้ปาร์ตี้นี้ลงนะเนี่ย คือแบบมันอาจจะแบบผิดแผกไปสักหน่อยนะ แต่ว่าอันนี้ก็ก็พอได้มั้งนะ ก็เอา เอส อาร์ มาสู้อะนะครับ ปาร์ตี้นี้นะครับผมเล่นเป็นตัว debuff แล้วก็ทำ damage จาก Uprising ไปด้วยนะครับ ลุย นะ นะผมขาดไม่ได้ debuff พื้นฐานนะฮะ แล้วก็สั่งเพิ่มเม็ดไปด้วยนะ ยืดชีวิตตัวเอง อัพลิฟนะ ยง skill ใส่เลยครับ
氷の
มาถึงไม่ต้องมีอะไร
魔法は得意なの。
凍ってみる。冷たくしてあげる。
よいしょ。
そこね。
นะ มาถึงก็จับรถเม็ดเลยนะ
ヒールプリーズ。やー、よいしょ。そこ。
行くわ。
早く終わらせましょう。
凍ってみる。
ให้เอรินฮิลก่อนนะครับ
魔物は
แล้วก็กลางเวล
可愛くないわね。
อ่าขอกลางให้ลิลลี่แล้วกัน
可愛い魔物さんも。エリンちゃん、もっと元気にいくの。せ
そこね。
よいしょ。
そこどうかしら。
はわわ。
凍ってみる？
จังหวะเนี้ยลิลลี่กดตัวนี้ได้เลยนะอ่าถ้าคัดเนี่ย
リリー、絶対に負けないの。
ห้า turn ก็ถือว่าไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ
気負いすぎよ、リリー。
กัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูว่าไอ้บอสกอร์เดอร์มันจะปล่อยผมต่อยผมเท่าไหร่
やーやー。
そこ行くどうかしら。
นะโดนร้อยกว่าเองเบามากเลยนะ
氷漬けにしてあげる。
พอติดติดตาบอดเนี่ย ถ้าใช้ฮิลของลิลลี่เนี่ยก็จะรักษาได้ด้วยนะครับ <coughs> ปากมันต่อไป เดี๋ยวต่อไปบอสมันจะไอ้นี่แล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะเป็น trigger ผมกดใช้ กาเบียลรอไว้แล้วกัน
行くわ。
そろそろ終わりにしま。
รักษาซะหน่อยนะฮะ
元気いっぱいでいく
เอาตาบอดออกไปนะฮะ รู้สึก heal cap ที่ห้าร้อยนะ
そ うね。
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
氷の魔法は得意な
แต่ก็พอทำให้
の。全部氷漬けにしてはダメよ。
โอ้เสียงมันดัง
お腹すいたな。
มันจะพอ มันจะพอทำให้ ให้ตัวเราแบบยืนอยู่ต่อได้นะครับ เพราะว่าฮิวห้าร้อยมันไม่แรงนะ แต่ผลที่ดีคือแบบมันรักษาสถานะผิดปกตินะครับ
どうかしら。
จังหวะนี้ผมกด อ่า ขาบางน้ำรอเลย เดี๋ยว turn หน้าจะเล่นแล้วนะครับ ก็เอาอิชมิลให้เต็มห้าดาบนะครับ
どうかしら。
เต็มแล้ว
凍ってみる。
กดท่าสองเอาคีเลยนะฮะ
見てね。
เอลินฮิลสลับกันไปนะ
くないわね。
แล้วก็กดตรงนี้คัดสักหน่อยนะฮะคัดธาตุ
リリーの前で恥ずかしい格好はできないわね。
มันจะเพิ่มเพิ่มพลังป้องกันธาตุไฟอะนะครับ ผมจะไม่ไม่รู้ว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เป็น buff พิเศษเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีทุกธาตุให้กลายเป็นธาตุไฟนะ อันนี้ก็ดี ดีแบบดีจัง <laughs> นะ เอางูน้ำลดเกราะเพิ่มหน่อยเงี้ย โอเค ลุย
フローズンクリスタル。
โอกิจะค่อนข้างที่จะเบานะ เพราะว่าเป็นตัวละคร เอส อาร์ นะครับ <laughs> ก็เลยเบากว่าชาวบ้านเขา โอเค กลางเวลให้ลิลลี่ต่อ
エリンちゃん、もっと
冷たくしてあげる。
สองคนนี้คุยกันด้วยนะ ถ้าแบบอยู่ตี้เดียวกัน
そこそこに。好きなのする。
エリンちゃんと一緒ならリリーとっても頑張れるの。ありがとう、リリー。
โอเค ประมาณนี้ <coughs> จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นรีวิวเอลินควบไปเลยนะ คือสังเกตว่าสองตัวนี้ผมใช้สลับกันฮิวอ่ะสลับกัน กลางโล่นะครับเอลินเนี่ยจะเป็นกลางโล่แบบ ตัวเนี้ยนะ คือ ลดลดธาตุลดจำนวนธาตุไฟแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างเป็นธาตุไฟนะครับ ซึ่งลิลลี่ก็จะเป็นอ่ะคัด คัดธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใช้คู่กันเนี่ยผมก็บอกว่าจะตีแทบไม่เข้าแล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ จริงๆมีลิลลี่ใช้ตัวเดียวกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะแล้ว ก็เราเหมือนเรากดคาบังไฟเลยแหละนะครับ นะ ประมาณนั้น ส่วนเรื่องฮิวเนี่ย คือช่วยได้ไม่มากนะ แต่ว่ามัน remove หนึ่ง debuff เนี่ย ผมว่ามันดีมากเลย จากเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมติดตาบอดอะถ้าเกิดไม่ remove ไปอะคือมีโอกาสที่จะแบบเราตีไม่โดน เกรดโอกิไม่ขึ้น แล้วเราปิดเกมไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นตัวที่ดีมากนะครับ นะส่วนท่าสองไม่มีอะไรใช้ใช้ไปเถอะใช้ไปเลยนะครับ <coughs> มาดู อี เอ็ม พี กัน อี เอ็ม พี ดู support skill ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย sup ทั่วไปนะทำให้ทั้งทีมโดนธาตุไฟเบาลง ถ้า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แต่แต่อยากให้ทีมมันอึดขึ้นก็อัพ ที่เหลือก็ไปลง healing เพิ่ม healing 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 ไปเลย แล้วก็ รบกวนไปดูด้วยว่ามัน cap เท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่า heal heal ของ Lily เอส อาร์ เนี่ย cap ที่เท่าไหร่ แต่ไม่น่าเกินสองไม่น่าเกิน สองพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะครับ นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปลงอ่าไฟ damage ลดก็ได้ทำให้ลิลลี่อยู่นานขึ้น เพราะว่าโดยตัวส่วนตัวตัวลิลลี่เป็นตัว healer ถูกไหมฮะ ถ้า healer ตายหรือ healer เป็นอะไรไปเนี่ย ทุกอย่างจบนะครับ จบ เพราะว่าไอ้ cut ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเป็นท่าไม้ตายหวังผลได้เลยนะ เป็นท่าไม้ตายที่หวังผลได้เลย คือตรงเนี้ยไอ้บอสโกเลอร์มันต่อยไม่ค่อยแรงถูกไหม ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ใน guild war กันแบบ cut ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนมัน trigger เป็นอะไรที่แบบใครๆก็ลองเรียกหานะครับ นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยลิลลี่ตัวนี้ความน่าใช้ผมก็ให้อยู่ใน ในระดับประมาณ เจ็ดจุดห้า นะ เพราะว่ามันมีตัว เอส เอส อาร์ ที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าถ้าคุณไม่มีตัวตัวกันจริงๆ ก็เอาตัวนี้ไป cut ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย cut เยอะกว่าคาตาลีน่าอีกนะครับ คาตาลีน่า cut แค่ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจำไม่ได้แล้ว cut เยอะกว่าคาตาลีน่าอีกนะครับ นะ แถม cooldown ห้า turn ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่ เห็นไหมว่าผมสามารถเล่นเล่น Chaos Ruler เพิ่มเม็ดมันแล้วก็จับลดเม็ดได้เรื่อยๆนะครับ คัด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ถ้าเป็น rate ที่อึดกว่านี้ rate ที่มันยาวกว่านี้ลิลลี่ตัวนี้ก็ยังเหมาะอยู่ดี เพราะว่าเรามีคัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แถม boost def ให้ด้วย แล้วถ้าอัพไอ อัพไอที่ไอ อี เอ็ม พี support ทำให้โดนธาตุไฟเบาลงก็จะยิ่งน่าเอาไปใช้ขึ้นไปใหญ่นะ แต่อันนี้ต้องขอเว้นไว้ก่อนครับ คนที่ไม่มีตัวละครจริงๆนะครับ คนที่ไม่มีจริงๆ เอามาใช้ได้ลิลลี่ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรดีนะครับนะช่วงนี้ก็ งานยุ่งนิดหน่อยนะฮะ <laughs> แล้วก็อากาศร้อนด้วยเหนื่อยด้วยนะอยากนอน <laughs> เต็มที่เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนแล้วกันครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับราตรีสวัสดิ์ครับ